สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาให้อาหารไก่บ้านนะครับ แล้วก็ไก่ต๊อก นะครับ ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ตอนนี้แสงแดดอุ่นๆนะครับ ฝนไม่ตกบรรยากาศดีมากนะครับ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวนะครับ วันนี้นะครับวันเรียกว่าบรรยากาศดีมากนะครับ นี่ นะครับ ก็พามาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ ไก่ต๊อกนะครับ ไก่บ้านกินเก่งมากนะครับ แข็งแรงนะครับ สมบูรณ์ทุกตัวนะครับ ไม่ผอมนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ไม่ได้ให้อาหารไก่สำเร็จรูป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นอาหารผสมนะครับ ครับก็เป็นอาหารผสมแบบลดต้นทุนนะครับ ก็วัสดุวัสดุนะครับ ไม่ใช่วัสดุวัตถุดิบนะครับ ก็จะมี หญ้าหวานอิสราเอลสับนะครับ รำข้าวปลายข้าวนะครับ รำข้าวก็กิโลละเจ็ดบาทนะครับ ปลายข้าวก็กิโลละสิบบาทนะครับ นะครับ อาหารสำเร็จรูปก็มีให้บ้างนะครับ แต่ไม่ได้ให้เยอะนะครับ ให้นิดเดียวนะครับ ในสัดส่วนที่น้อยกว่าพวกปลายข้าวนะครับ ตอนนี้ไม่มีข้าวเปลือกไม่มีข้าวโพดเลี้ยงนะครับ ใช้เป็นปลายข้าวนะครับ ใช้เป็นปลายข้าวรำข้าวแทน แล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลสับนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลสับก็ปลูกเองนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็ลดต้นทุนไปได้อีกนะครับ นะครับ ไก่บ้านส่วนหนึ่งก็ครับก็เป็น รุ่นเล็กนะครับ ก็จะอยู่ใน อีกคอกหนึ่งนะครับ ตรงนี้ รุ่นที่สามารถปล่อยมาลุยได้แล้วนะครับ เพราะว่า ต้องแยก ก็เป็นเพราะว่าปล่อยรวมแล้วไก่เล็กนะครับ โดนเตะก็ตายเสียหายนะครับ บางตัวก็ขาหักและก็ผอมนะครับ ไม่โตเลยนะครับ ก็เลยใช้วิธีการแยกไก่เล็กออกนะครับ ให้ไก่รุ่น สองสาม เดือนนะครับ มาปล่อยตรงนี้นะครับ สองเดือนครึ่งถึงสามเดือนมาปล่อยรวมนะครับ นี่ครับ เอ่อนี่ครับปลวกนะครับได้จาก ต้นไม้นะครับ ก็เลยเอามา ครับไก่เขาเขี่ยกินหมดแล้วนี่คือปลวกนะครับ ไก่เขาเขี่ยกินนะครับ ถ้าไก่เขาได้กินปลวกก็จะทำให้เขาโตเร็วและแข็งแรงเช่นกันนะครับ แต่มันจะหายากนิดนึงนะครับ ตอนนี้ แต่ถ้าเจอถ้าเห็นนะครับ ก็จะเอามาให้ไก่กินนะครับ ให้เขาคุ้ยเขี่ยกินนะครับ เพราะเป็นอาหาร ที่มีโปรตีนชั้นเลิศอีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่ ไก่ตัวเมียก็กำลังไข่นะครับ ไก่เขากินแบบนี้ไม่ผอมนะครับ เขาได้กินปลายข้าวด้วยนะครับ ไม่มีผอมสักตัวนะครับ นี่ตัวเล็กก็จะอ้วนนะครับ ขนกำลังจะขึ้นนะครับ ขนกำลังจะเต็มเลย ตัวเมียตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเริ่มจะให้ไข่ เริ่มผสมแล้วนะครับ จากสังเกตตัวผู้ขึ้นทับแล้วนะครับ อีกสักพักคงไข่ นี่ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ เริ่มมองเห็นแสงแดดนะครับ แสงแดดอุ่นๆปกติแล้วนะครับ ฝนจะตกนะครับ แต่วันนี้นะครับ อากาศดีบรรยากาศดีนะครับ ก็เลยมาทำคลิปอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ